ก็วันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต่อจาก Lil Pump ก็เป็นอีกคนที่คนขอกันมา แล้วก็เป็นแรปเปอร์ผมรุ้งอีกคนหนึ่งที่มีประวัติเรียกได้ว่าโชกโชน ก็คือ 6ix9ine ผู้ชายที่ทำให้คำว่า snitch กลายเป็นคำฮิตจากเพลง Gummo ที่ระเบิดทุกชาร์ต
Blicky got the stiffy, got blicky, drumming whole 50.
ไปจนถึงคดี
คดีสารพัดอะก็โอ้โฮเป็นหนึ่งในแรปเปอร์ที่ขึ้นสุดก็ลงมิดเหมือนกันแล้วก็เป็นหนึ่งในยุค SoundCloud Rap แล้วก็ตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรบ้าง
ใครตามอยู่คอมเมนต์หน่อยว่ามันอยู่ไหนแล้ว
วันนี้เราก็จะมาเมาท์มาขุดทุกมุมในชีวิตของ 6ix9ine
เพราะว่าตอนนี้คนหลายคนในวงการแรปวงการฮิปฮอปบอกว่า 6ix9ine เนี่ยเป็นตัวตลกประจำวงการไปแล้วนะ
ก็เป็นมีมแล้วอะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย แต่ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้พวกเราหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากมาเป็น member ชาวป๊อปคอร์นกันด้วยนะจ๊ะ
ครับ
อ่ะ มาเริ่มกันเลยชีวิตของ 6ix9ine
อืม
เขามีชื่อจริงว่าดานิเอล เอร์นันเดส เกิดเมื่อ 8 พฤษภาปี 96 นะครับ ในบรุกลิน นิวยอร์ก เป็นครอบครัวเม็กซิกันเปอร์โตริโกนะครับ ก็พ่อเลี้ยงตุยตั้งแต่ยังเด็กๆ แม่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำให้แบบลำบากแบบสุด
ก็คือเข้าสูตรเลย
เออ
ครอบครัวไม่สมบูรณ์คือลำบากแต่เด็ก
แล้วก็จนเนี่ยเรียนไม่จบก็ต้อง drop เรียนตั้งแต่มัธยมเลย ก็ 6ix9ine เนี่ยก็โตมาแบบ street เลยเป็นเด็ก
นะครับ
street ของแท้เลย
บ้านก็ไม่ได้มีตังค์อะไรเงี้ยก็ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองแต่เด็กอะก็คราวนี้ก็ต้องไปทำงานอะไรก็ได้ที่
ที่พอได้เงิน
ที่พอได้เงิน
พอประทังชีวิตได้
นั่นแหละ
ก็เริ่มตั้งแต่ทำงานเป็นเสิร์ฟ
นะทำงานร้านอาหารอะ
แล้วก็ทำอย่างอื่นจิปาถะตอนนั้นเขาบอกว่าตัวเขาเองเหมือนจะไปไม่รอดแล้ว แต่ว่าเขาก็ไปเจอจุดเปลี่ยนก็คือ
อืม
Social Media
นั่นเดี๋ยว
ที่ทำให้เขารู้สึกเออตรงนี้มันก็เป็นแหล่งที่เขาสามารถหาเงินได้นะ
ครับ
และก็วงการเพลง Underground
อืม
ปี 2012-2013 เนี่ย 6ix9ine ก็ค้นพบวิธีการหาตังค์ในแบบที่เขาชอบก็คือการเป็นแรปเปอร์ผ่านแพลตฟอร์มที่ทุกคนรู้ก็คือ SoundCloud นั่นเองทำให้
อืม
Tekashi69 เนี่ยก็มีชื่อขึ้นมาก็เป็น
อืม
AKA ของเขาในตอนแรก ก็มาจากชื่อ Tekashi เป็นเมะที่เขาชอบ
อ๋อ
แล้วก็ 6ix9ine ก็ตามนั้นแหละก็เริ่มทำเพลงกับกลุ่มแรปเปอร์
อา
Underground ในนิวยอร์กก่อน โดยมีซิล่าคามิกับซอสมูล่า
อืม
จากวง City Morgue เป็นคนช่วย produce แล้วก็เป็นคนแนะนำหา connection ให้ในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็ 6ix9ine ก็เริ่มปล่อยเพลงแรกก็คือ 6ix9ine เลย แล้วก็ Pimping ในปี 2014 ผ่านค่ายเล็กในสโลวาเกีย ชื่อค่ายว่า
FCK Den
ก็ฟังเพลงพวกนี้ก็มันก็ดิบๆสไตล์ Underground จริงๆแหละ
แต่ว่ามันทำให้เหมือนเป็นจุดเริ่มของเขาในวงการ SoundCloud Rap นะ
แล้วก็แรกๆก็มันก็ไม่มีใครสนใจเท่าไร
ยังไม่ค่อยดัง
แต่สิ่งที่คนจำได้คือภาพลักษณ์มากกว่าเพลง ก็คือไอ้เด็กหัวรุ้งใส่ฟันเหี้ยก็เต็มไปหมด
ใช่ฟันใส่กริลสีรุ้งสีอะไรแต่สารพัดสีอะ
สักอะไรก็ไม่รู้เต็มตัว
ไอ้ 6ix9ine นี่แม่งทั้งหัวทั้งคอทั้งอะไรโอ้โฮสัก
แล้วก็ร้องแบบแหกปาก
ใช่
ต้องใช้คำนั้นแหกปากทำให้กลายเป็นมีม คนก็แชร์กันเป็นมีม
ครับ
พอลุคนี้บวกกับการ เล่นโซเชียลมีเดียของตัวเอง ถ้าพูดตรงๆคือกวนส้นตีนอะ
อืม
เออมันก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นคนก็เริ่มรู้จัก Tekashi69 มากขึ้น
คือมาถึงจุดที่ชีวิตของ 6ix9ine เนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลจุดพีคของเขาก็คือปี 2017 ที่เขาปล่อยเพลง Gummo ปล่อยออกมาก็ฮิตติดชาร์ต Billboard Hot 100เลยขึ้นอันดับ 12 ตอนนั้นก็ได้ Double Platinum ไปด้วย ยอดวิวเนี่ยตอนนั้นนี่คือทะลุ 400 ล้านวิวนะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเดือดมากนะ
On the stoop, krills in my drawers, your girl on my phone, she wanna fuck, but keep it clothes on. I only want the joke.
6ix9ine เนี่ยเขาเนี่ยได้ beat มาจาก Pi'erre Bourne
อืม
Pi'erre Bourne นี่คือถ้าเป็นแฟนๆ Playboi Carti น่าจะจำได้คือเป็นคนที่ทำให้เพลง Magnolia
อืม
แล้วก็ beat เนี้ยเดิมเนี่ยจะให้ Trippie Redd
อืม
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกับ 6ix9ine เนี่ยแหละไอ้ 6ix9ine เนี่ยก็ไปรู้จัก Trippie Redd ผ่านไอ้ตัว Zillakami
ที่มี connection
ใช่ก็เป็นวงการเดียวกันวงการ SoundCloud Rap เหมือนกัน แล้ว Trippie ก็เห็นแววเห็นแววว่า 6ix9ine นี่มันพอได้เว้ยก็เลยแบบส่ง beat ให้6ix9ine ก็เอาไปทำ
6ix9ine มันชอบ beat นี้อยู่แล้วมันก็จัดไป
ใช่ แต่ดราม่ามันคือว่าไอ้ Pierre เนี่ยแม่งบอกว่า เฮ้ยเพลงนี้ไม่รู้ว่ามันจะใช้ถูกใช้แบบนี้
เออ
แล้วก็ Trippie มันก็โกรธด้วย เพราะว่าในเพลงอะไอ้ 6ix9ine แม่งมีท่อน diss มีท่อนไปด่า Trippie ด้วย แล้วประเด็นมันคือว่าไอ้ Gummo เนี่ยมิวสิกวิดีโออะตอนหลังอะแม่งกลายเป็นหลักฐานทำให้ไอ้ตัว 6ix9ine โดนนะ น่าจะเคยฟังกันเนาะน่าจะคุ้นๆอยู่คือเป็น beat trap ดิบๆบวก flow ตะโกนเหมือนคนหัวร้อน
มันแหกปากไปเรื่อยๆอะ
เออแหกปากแล้วก็ MV ก็ที่มันยืนกับแก๊ง Nine Trey Bloods ชูปืนฉีดน้ำอะชูแล้วก็มีผ้าแดงคาดหัวสัญลักษณ์แถวแก๊งแม่ง
แก๊งสเตอร์
แต่งตัวสีแดงคนดูมันก็แบบเฮ้ยนี่แม่งของจริงหรือเปล่ามึงเป็นแก๊งสเตอร์จริงๆหรือเปล่าหรือว่าของปลอมวะแล้วเนื้อเพลงก็ตามสูตรอะไม่ได้พูดคุยอะไรมากหรอกก็อวดชีวิตว่าตัวเองแบบแก๊งตัวเองขาแค่ไหนแบบกูเล่าถึงการว่ากูสู้ฝ่าฟันอะไรมาขนาดไหนแล้วก็เปิดว่ากูเนี่ยเจ๋งแค่ไหนแล้วก็มีท่อนที่ diss Trippie Redd ซึ่งเป็นเพื่อนกันอะ
อืมคนให้ beat มันมาแท้ๆ
แต่เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาก็คือแม่งใน MV เนี่ยมีการเอาแก๊งแก๊งมาโชว์ในเนี่ยโชว์ปืนโชว์เก๋า
เออมีความรุนแรง
อะไรพี่แต่ประเด็นมันคือเอามาโชว์ใน MV แต่มันไม่ได้จบแค่ใน MV MV จบแล้ว 3-4 นาทีจบแต่ดราม่ามันต่อเนื่องมาถึงชีวิตจริงของ 6ix9ine ด้วยคอมเมนต์กันมาหน่อยว่า
ไอ้ MV เนี้ยเป็นไงมั่ง
MV นี่เคยดูกันไหมถ้าไม่เคยดูลองไปหาดูเพราะไอเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของความพินาศชิบหายสายที่นี่เลยนะครับคอมเมนต์มากันหน่อยว่าเคยดูไหมหรือว่าดูแล้วรู้สึกยังไงกับเพลงนี้มั่งนะ
หลังจาก Gamo ปั๊บ 6ix9ine ก็ปล่อยเพลงรัวๆอย่าง Gooda Billy Gege ทุกเพลงคือเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเด๊ะ
beat ดิบๆแล้วก็ตะโกนแหกปากโวยวายโดพร่ำพรรณนาถึง violence ความรุนแรงของแก๊งสเตอร์มันต้องมีความดิบความเถื่อนกูต้องเจ๋งกูต้อง tough กูต้องปกป้องตัวเองคราวนี้มีแก๊ง มาหนักกว่าเดิม
คือสูตรเหมือนเดิมเลยคือเนี่ยเนื้อเพลงก็พูดเรื่องเดิมแล้วก็ MV ก็เหมือนเดิมเอาแก๊งมาเป็น extra
Yeah, kick the door, yeah. Niggas want the sauce, yeah. Shake 'em off, yeah. I'm still in the hole, yeah. Bust a jaw.
แล้วมันเหมือนมัน work ไงคนมันชอบเหมือนเพราะว่าเหมือนไอ้ตัวนี้แม่งเจ๋งเว้ยมีเป็นเด็กแก๊งเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็ต่อมา 2018 เนี่ยก็ปล่อยเพลงใหม่ fefe feat กับ Nicki Minaj
อันนี้โคตรดัง
ซึ่ง Nicki Minaj ตอนนั้นพีคมากๆ
ใช่
คราวนี้โอ้โฮสะเทือนเรือนลั่นโอ้โฮ
I don't really want no friends, no.
He tryna 69 like Tekashi, call him Poppy, worth the.
Billboard ขึ้นไปอยู่top 3 เลย
อืม
แล้วก็สตรีมมิงทุกแพลตฟอร์มทะลุ100 ล้านวิว เป็นมีมเกิดไปทั่วเลยคราวนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
โอ้โฮ
6ix9ine อีกต่อไปแล้วโลกใบนี้
เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือ 6ix9ine มันเริ่มแล้วไงเริ่มขึ้นแต่ว่าไอ้ตัว Nicki อะมันขึ้นอยู่แล้ว
เออ
แล้วบอกตรงๆคือรู้จักเพลงแรกของเขาอะของไอ้ 6ix9ine ก็เพลงนี้แหละเพราะว่ามันไป feat กับ Nicki ไง
ใช่
ก็เลยเฮ้ยใครวะ
เออ
สีสันสดใสเหลือเกิน
ตอนแรกอะโอ้เห็นชื่อ Tekashi แต่คิดว่ามันเป็นญี่ปุ่น
ไป
แล้วทรงมันเหมือนนะ
ฮะ
ทรงมันมีแวว Asian นะ
มันเหมือนญี่ปุ่นอะเฮ้ยแม่งใช่หรือเปล่าวะดูครั้งแรกคือแบบไอ้เด็กนี่แม่งกวนตีนแน่ๆอะแม่งกวนส้นตีนอะ
เออ เออ
เออ
แล้วก็เป็นสูตรสำเร็จของยุคนั้นก็คือการ flex
คือเหมือน Rapper ยุคนั้น
เออ
flex โชว์รวย
ใช่โชว์รวยโชว์เพชรโชว์แหวนความตอนนี้ล้อมอะไรก็ไม่รู้
เออ
โชว์ bling bling อะและไม่ได้โชว์แค่ใน MV แม่งโชว์ใน Social ของตัวเองเงินเป็นกอง
เออ
รถซุปเปอร์คาร์มีนาฬิกา มีแหวน มีเหี้ยอะไรโชว์ไปเรื่อย มันทำให้คนเขาเกิดคำถาม ก่อนหน้านี้มึงเป็นแก๊งสเตอร์ แล้วตอนนี้มึงรวยจากไหนวะ
คือมึงเอาตังค์มาจากไหนวะ
เออ
เออคือตอนนั้นก็มึงก็ไม่ได้ดังมากขนาดนั้นนะแล้วมึงแบบมึงเอาเงินมาจากไหนมึงไม่ได้รวยขนาดนั้นประเด็นมันคือนี่แหละเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำเพลงแรปอย่างเดียว
อา
แต่ว่าเขามีธุรกิจเสริมคือขาข้างหนึ่งอะอยู่ในวงการดนตรีอีกข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในโลกของแก๊งไงเขาไปอยู่ในโลกของ Nine Trey Gangster Bloods
ไปอยู่จริงเลย
ใช่ซึ่งเป็นแก๊งสุดโหดในนิวยอร์กเลย
อืม
คือไอ้ที่เราเห็นนี่แหละในที่มาโชว์ใน MV Gummo นี่แหละที่บอกไปอะเพราะว่าไอ้แก๊งเนี่ยไอ้แก๊ง Nine Trey เนี่ยก็คือเป็น subset ของ United Blood Nation ซึ่ง United Blood Nation เนี่ยก็เป็นอีกสาขาหนึ่งแล้วกัน
อา
เรียกว่าสาขาย่อยของแก๊ง Blood
แก๊งบัตรใน Compton เออ
ฝั่ง West ไอ้ United Blood Nation เนี่ยเป็นอีกสาขาหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่ง East ก่อตั้งในปี 1993 ที่เรือนจำ Rikers Island
น่ะก่อตั้งไงที่ดีด้วย
ตั้งบริษัทเขา ผู้ก่อตั้งครับ CEO คือโอมาพอร์ตี้แล้วก็เลนนาร์ดแมคเคนซี่แล้วก็อย่างที่เราเห็นก็คือใช้สีแดงแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แก๊งคือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมาจากนี่แหละ MV
อืม
Gummo เนี่ยอย่างที่เราได้บอกไป
ไม่รู้มันไปเจอกันได้ไงเนาะ
ก็นี่แหละก็คือ 6ix9ine เนี่ยอยากได้แบบภาพอารมณ์แบบแก๊งสเตอร์จัดๆอะ
เออ
ก็เลยกูอยากได้ extra เว้ย ไอ้ซ่าธรรมดามาเดินหาคนแถวนั้นมันไม่ใช่มัน look มันไม่ได้แก๊งมันก็มี connection อยู่แล้วไงจนไปเจอนี่ครับคีฟาโนชอตตี้จอร์แดน
อืม
ซึ่งเป็นสมาชิกตัวท็อปของแก๊ง Nine Trey นี่แหละ พอเหมือนได้คุยกันนะช็อตตี้มันเริ่มเห็นแวว เห็นว่าไอ้ 6ix9ine เนี่ยดังเว้ย น่าจะมีตังค์มีเงิน ก็น่าจะเป็นเขาเรียกเป็นนายทุนให้แก๊งได้ ก็เลยชวนเข้าร่วมแก๊งด้วย สรุปก็คืออ่ะได้ดีลกันทั้งคู่ win-win ทั้งคู่ ไอ้ 6ix9ine ก็ได้ look แบบแก๊ง แล้วก็ไอ้แก๊ง Nine K เนี่ยก็ได้เงินแบ่งเปอร์เซ็นต์จาก 6ix9ine ด้วย 6ix9ine นี่ก็ได้เครดิตว่าเป็นแก๊งสเตอร์ด้วย แล้วก็ได้คุ้มกันด้วย มีแก๊งคอยหนุนหลังอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีภาพลักษณ์ไอ้ภาพลักษณ์เนี่ยสำคัญ กูเป็นแรปเปอร์กูเป็นแก๊งสเตอร์ด้วย โอ้โห คนแม่งก็แบบนี่ของจริงเว้ย
เออมาอยู่ในแก๊ง Nine Trey เว้ย
ใช่ แล้วก็ MV คนก็ชอบด้วย ขายได้อีก แต่ปัญหามันคือว่าเมื่อมึงยื่นขาเข้าไปในแก๊งแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่ MV แล้วไง
อืม
คือมึงต้องเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องที่แบบไม่ถูกกฎหมายอะแล้วก็มีถึงขั้นขนาดว่ามีเขาเรียกว่าเรื่องสมคบคิดว่าจะไปปล้นแรปเปอร์คนหนึ่งที่เขาเข้าใจผิดว่าเป็นคนของ
อืม
Rap-A-Lot Records แล้วก็ไอประเด็นดราม่าหนักๆเลยคือไปสั่ง
สั่งเก็บ
เก็บ Chief Keef แต่ว่าโชคดีคือไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่มีใครโดนเจ็บ
ใช่ แต่ว่ามันเริ่มปลายบานแล้วไงเรื่องมันมาจาก beef ของไอ้ทั้งคู่เนี่ยคือ 6ix9ine กับ Chief Keef เนี่ยมันล่อกันในโซเชียลก่อนไอ้ 6ix9ine ก็ไปยั่วก่อนกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยคือกวนส้นตีนอ่ะแล้วก็ไอ้ Chief Keef ก็ไม่ยอมก็ Chief Keef ก็ปล่อยเพลงออกมาชื่อ IQ People ที่ทำกับ Trippie Redd ก็เนื้อหาก็คือไป diss กลับมาด่าไอ้ 6ix9ine กับแล้วก็วันที่ 2 มิถุนายนปี
อือฮึ
2018 เนี่ยมีการกัน
อืม
หน้าตึก W Hotel
อืม
มีมือสองคนครับพุ่ง Chief Keef แต่มึงไม่โดน
มันมืดไง
แต่ว่าตำรวจก็สืบไปสืบมาไปถึง 6ix9ine
มันสาวถึง 6ix9ine
ซึ่งตอนนั้น 6ix9ine เนี่ยมันอยู่ LA ไม่ได้อยู่นิวยอร์กแต่ว่าตำรวจแม่งสาวไปถึง เพราะว่ามันมีเหมือนแบบมีคลิปหลุด FaceTime ออกมาอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นประเด็นขึ้นมา ก็คือสรุปว่าสั่งเก็บจริงๆแต่ว่าไม่โดน
ไม่โดนแล้วก็นี่แหละมาถึงช่วงพีกของชีวิต 6ix9ine ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายน
ชิบหาย
18
คือช่วงชิบหายฉายที่นี่มา
ใช่ถูกจับครับท่านพร้อมกับสมาชิกแก๊งของเขา Nine Trey อีก10คนในข้อหาหนักมากๆคือ RICO ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยดู RICO คืออะไรไปดูคลิปของ P. Diddy ได้
เออ
คดีเดียวกัน
ครับผม
นะครับก็คือ Racketeering Influence and Corrupt Organized Act
ก็คือเหมือนแบบเป็นองค์กรอาชญากรรม
ใช่
อะไรอย่างงี้
นั่นแหละแล้วก็มีครอบครองเถื่อนค้าพารามีส่วนร่วมในกรรมของแก๊งถ้าถูกตัดสินว่าผิดเขาต้องติดคุกอย่างน้อย32ปี
นี่คืออย่างน้อยนะแต่
อย่างน้อย
maximum มันคือตลอด
ตลอด
ตลอดไปชั่วกาลนานเลยมึง
ใช่และที่สำคัญคือเขาบอกว่าตำรวจน่ะค้นหาหลักฐานเนี่ยจนมัดแน่นหนามากๆคลิปวงจรปิด
คือตำรวจอะตามมานานแล้วติดตามมานานแล้วชอบจังเพลงมึงเนี่ยเออ
แล้วมึงก็ชอบขายจังเลยว่ามึงคือแก๊ง
นั่นแหละ
ไอจีมึงทุกอย่าง
ถึงว่าใน MV นะมึงมาเลยคือคำเนี้ยมึงไม่ต้องไปสืบที่ไหนเดี๋ยวดู MV มึงก็จับตัวได้ทุกตัวเลยฮะ
ดู MV ดูไอจี นั่นแหละไล่ได้เลย
ทุกตัวแหละอยู่ในนั้นนะ
แล้วเขาบอกว่ากล้องวงจรปิด IG แล้วก็ดักฟังโทรศัพท์
เออ
ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องดักฟังหรอกเดี๋ยวมันก็โพล่งมาใน IG
เพราะอยู่ในนั้นแหละออนไลน์อะ
ใช่
โอ้โฮ
เขาบอกว่าตำรวจอะตามมากว่า 5 ปี
ใช่คือมันดูแล้วมันเหมือนแบบยังไงมึงโดนแน่ยังไงมึงโดนแน่เพราะแบบหลักฐานมันมัดแน่นมากแต่รู้ไหมว่า 6ix9ine เขาเอาตัวรอดได้ยังไง
ตอนปี 2019 เขาตัดสินใจ snitch
ครับผมเอาง่ายๆเลยคือทรยศอะ
คือเลือกตัวเองเอาตัวรอด
ครับ
บอกทุกอย่างเปิดโปงทุกอย่างเกี่ยวกับนายเพเพื่อให้ตัวเองรอดเล่าแบบละเอียดยิบว่าแก๊งนี้ใครมีหน้าที่อะไรใครทำอะไรบ้างเอาพาราไปขายที่ไหนของไว้ที่ไหนและระบุตัวสมาชิกเลยไอ้นี่คือตัวหัวไอ้นี่คือตัวจ๊อกอย่าไปทำมันมันเอาตัวหัวงี้ๆๆๆหลักฐานสำคัญคือแม่งชี้ในไอ้กัมโม่นี่ครับนี่ครับพี่ไอ้นี่คือตัวหัวครับ
อืม ได้เลย คืออย่างที่บอกตอนต้นเลยคือ MV นี่แหละคือจุดเปลี่ยนชีวิตมันเพราะว่ามึงไม่ต้องไปหาหลักฐานที่ไหนไกลอะอยู่แล้วคาเบ้าเลยยูทูบ
แล้วก็สุดท้ายโดนโทษแค่2ปี
เออก็เพราะว่า
ให้การที่เป็นให้เป็นประโยชน์ต่อคดี
เหมือนตกลงดีลกับตำรวจแล้วว่าเออเดี๋ยวถ้ามึงบอกหลักข้อมูลหลักฐานนะเดี๋ยวกูลดให้มึง
เออและลดจริงๆเหลือแค่2ปีจาก32
โอ้โฮสรุปว่าคือได้รับโทษ2ปี
2ปี
แล้วก็มีทัณฑ์บน5ปีด้วยแล้วก็มีงานชุมชน1,000ชั่วโมง
เออ
แล้วไปๆมาๆก็ถูกปล่อยตัวในเดือนเมษา2020
ติดได้ปีเดียว
เออช่วงนั้นมันมีโควิดด้วย
เออ
แล้วก็ส่วนนายเทนี่ครับ ส่วนแก๊งเนี่ย
โดนสลาย
ชิบหายพังระเนระนาดอะคือสมาชิกหลักๆนี่คือโดนรวบ Shotty นี่แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นเหมือนผู้จัดการของไอ้ตัว 6ix9ine ด้วยคือเหมือนผู้จัดการบอดี้การ์ดอะไรทำหลายหน้าที่อะก็คือโดนตัดสินจำ15ปี
โอ้โฮ
สมาชิกแก๊งคนอื่นๆก็โดนตั้งข้อหาหลายสิบอะหลายสิบปีทั้งคือประเด็นมันคือไอ้แก๊ง 9K ที่ใครๆก็บอกว่าโอ้โฮโคตรโหดแก๊งนี้
คุมฝั่งนิวยอร์กทั้งหมด
แล้วก็ทางฝั่ง East Coast เนี่ยไอ้ตัวไอ้แก๊งนี้คือเรียกว่าตัวท็อปอะ
อืม
กลายเป็นว่าโดนถอนรากถอนโคนชิบหายวายวอดเพราะว่าไอ้เวรตัวนี้ตัวเดียวคือ FBI NYPD แม่งทุกส่วนเนี่ยคือใช้คำให้การของ 6ix9ine เนี่ย
ล้างบางยกแก๊ง
ล้างครับสะอาดเรียบคือทำลายโครงสร้างทำลายเครือข่ายหมดเละเทะจากที่เคยเป็นแก๊งโหดโอ้โฮตอนนี้กลายเป็นโดนเปิดโปงเพราะแรปเปอร์คนเดียว
อืม คือแก๊งนี้เรียกได้ว่ากระจุยไปแล้วเงียบหายไปแล้วเพราะว่า
กระจุย
6ix9ine คือคนที่ทำให้แก๊งนี้หายไป
ใช่ ถ้ามองในแง่ดีก็คืออะก็ไอ้กลุ่มอาชญากรอุกอาชญากรรมก็หายไป ก็ดีกับสังคมแต่อีกแง่หนึ่งเนี่ยมันทำให้ 6ix9ine เนี่ยกลายเป็นแรปเปอร์ที่คนแม่งด่ามากที่สุดเพราะว่ากลายเป็นคนทรยศอะเออในสายตาของทั้งวงการแรปเพราะว่าในวงการฮิปฮอปอะไอ้การ snitch เนี่ยไอ้การทรยศเนี่ยมันคือหนักที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันทรยศเพื่อนอะเอาง่ายๆคือมันทรยศเพื่อนไม่ว่าวงการไหนแม่งก็คือไม่ดีอะ
มันเหี้ยหมด
เออมันเหี้ยหมดนั่นแหละก็คือเอาตัวรอดคนเดียวอะแต่ว่ามันก็มี2มุมไงบางคนก็บอกเออมันก็ดีนะหักหลังเพื่อนแต่ว่าอะสังคมก็ได้ประโยชน์แต่อีกมุมหนึ่งคนมันก็แบบว่าอ้าวมึงทำอย่างงี้กับเพื่อนได้ยังไง
ใช่
เออ
คือในมุมของโอ๊คนะไม่ได้พูดถึงเรื่องแก๊งนะ มึงเป็นเพื่อนกันน่ะถ้าพูดตรงๆทำเหี้ยมาด้วยกัน แล้วมึงเอาตัวรอดคนเดียวนี่แม่งเหี้ยมาก
เออมันเหี้ยมาก ก็หลายคนก็ต่างๆนานาคอมเมนต์กันมาได้ รู้สึกยังไงประเด็นนี้ก็พี่ว่ามันก็น่าสนใจนะ น่าเอามาคุยกัน
ใช่
นะครับ แต่ว่าหลังออกจากคุกมาไม่รอช้าปล่อยซิงเกิลแม่งเลย
ปล่อยในวันเกิดด้วย
เออปล่อยกูบ้ามาครับ
Up a couple chops, pop that nigga with 100 shots. Da, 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 da. They didn't make that nigga diddy bop.
ก็เพลงนี้ก็ขึ้นอันดับ 3 บน Billboard Hot 100 นะ
เพราะตอนนั้นต้องบอกว่า 6ix9ine มันดังมาก ดังในเรื่องนี้แหละ
เรื่องนี้แหละใช่หลังเรื่องดราม่าแบบนี้แหละ แล้วก็ยอดวิวตอนนั้นคือ 43 ล้านใน 24 ชั่วโมงเอง
อืม
นะครับ แล้วก็กูบ้าเนี่ยในเพลงนี้ก็ทุกคนก็คิดว่าเออมึงออกจากคุกมาอาจจะขอโทษใครบ้างแล้ววะ
เออ
ว่ากูทำอะไรไม่ดีไม่ครับ ไม่ขอโทษไม่พอกวนส้นตีนด้วยไอ้กวนส้นตีนคนที่ด่าเขาเป็นหนูเป็นคนทรยศกวยบอกว่าเนี่ยมีท่อนอย่างแบบ Tell me how I rat came home to a big bag
Tell me how I ride it came home to a big bag.
มึงบอกกูเป็นคนทรยศเหรอกูกลับบ้านมากูก็มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีดราม่าประเด็นว่าไปโวยเพลง Stuck with You ของ Justin กับตอนนั้นที่
กับ Ariana
Ariana ก็ขึ้นอันดับ 1 ว่าโกงไอ้เวร
มึงไปเทียบกันกับ Bieber
เออ
กับ Ariana เขา feat กันนะเขา peak กันนะช่วงนั้นน่ะเขา
เออ
peak กันนะแล้วมึงเพิ่งออกมาจากคุกแล้วมึงบอกว่าเพลงมึงไม่ขึ้นอันดับหนึ่งเอาแล้วแต่มึงเอา
ต่อมาก็ปล่อยซิงเกิลโชว์ก็ไป feat กับ Nicki Minaj
ง่าไปหาคนเดิม
มาแล้วก็ขึ้นอันดับ 1กันแต่ว่าขึ้นไปแป๊บเดียว
สัปดาห์เดียว
เออ
100, you need that? Yeah, she like I throw them racks. E, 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 keep on throwing that gas. E.
แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนก็แผ่วๆลงปล่อยเพลงออกมาก็หลายเพลงเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ดังเหมือนเดิมแล้ว
อืม
แล้วก็วงการก็ไม่เอาแล้ว
พี่ใหญ่อย่าง Snoop Dogg Meek Mill Lil Durk ก็ออกมาแบบไอ้นี่เป็นคนให้ไม่ได้ก็คือ 6ix9ine อะพอออกจากคุกมาก็ทำตัวเหมือนฮีโร่ทำตัวเป็นแบบเฮ้ยกูเจ๋งว่ะเออกูออกมาแล้วเว้ยกูรอดแล้วเว้ยแล้วก็ Snoop ก็บอกว่าเฮ้ยบอกน้องถ้ามึงจะอยู่วงการเนี้ยทำแบบเนี้ยมันไม่เจริญหรอก Snitch มันไม่ได้เท่เว้ย Snitch แม่งโคตร suck เลย
ใช่เออโคตรโคตรแย่อะแล้วก็แฟนฮิปฮอปสาย street ก็ไม่เอาเหมือนกัน ก็บอกว่าแม่ง fake gangster แล้วก็แถมเป็น snitch ด้วยทรยศอีกทำให้กระแสมันเริ่มหมดไป เริ่มแบบค่อยๆลงไป แล้วก็เพลงใหม่ออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไรไม่ได้ติดหูเหมือนเดิมแล้วอะหลังๆก็เหมือนพยายามเปลี่ยนสไตล์เป็นอย่าง
สายใหม่ๆ
ใช่ไปทำเพลง Spanish เหมือนกันนี่ก็เหมือนออกแนว Lil Pump ไปเป๊ะเลย
ก็หรือใครเลียนแบบใครก็ไม่รู้
แล้วก็ปล่อยอัลบั้มLeyenda Viva เมื่อปี 2023 ก็
อืม
มีเพลง Bobby Wapae อะไรอย่างเงี้ย
Pa' aquí, pa' allá, pa' aquí, pa' allá, vamos pa' donde quiera. Pa' aquí, pa' allá, pa' aquí, pa' allá.
คือเพลงมันโอเคนะหมายถึง beat อะไรอย่างเงี้ยมันโอเคแต่แบบเราก็ไม่รู้ไง Spanish ก็ฟังไม่ออกแต่ว่ามันก็เพลงมันก็โจ๊ะๆแบบ
ดีดๆ
เออ beat ดีดๆหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เพลงมันก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นชาร์ตเหมือนสมัยก่อนแล้วอะก็ทำไงอะก็หันไปโชว์ของเอา
เออ
ก็โชว์เงิน
ไปโชว์ flex เรื่อยๆ
เออโชว์นาฬิกาโชว์อะไรต่อไปเรื่อยๆแต่หลายครั้งมันก็มีคนบอกว่า เฮ้ยไอ้พวกเงินที่มันโชว์แม่งของปลอมเว้ย
ไปซื้อเงินปลอมมาโชว์
ปลอมแล้วก็มีข่าวหนี้มาอีกก็มีข่าวบอกว่าเคยโดนยึด Lambo แล้วก็โดนยึดเบนท์ลีย์ไปเอาไปใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็หลังจากที่ออกมาเนี่ยหลังจากที่ออกจากคุกมาก็โดนคุมประพฤติใช่ไหม
ใช่
ก็มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหามีแต่คดีบ้านโดนค้นอีกไปค้นตำรวจไปค้นบ้านไปเจอยาพารากับ
เออ
ยาสารพัดยาอยู่ในนั้นน่ะก็มีประเด็นอีกตอนนี้ก็ต้องขึ้นศาลอีกแล้วก็
ไปโดนทัณฑ์บน
เยอะแล้วก็ไปต่างประเทศโดยไม่ได้รายงานเขา
เออ
มีโดนรุมกระในจิมโอ้โหแล้วคนแม่งก็แบบมึงเป็นแก๊งสเตอร์เลยมึงโดนเขาก็ ไปโดนที่ LA Fitness อะชายฉกรรจ์ 3 คนมารุมมันแล้วแม่งไปฟ้อง LA Fitness บอกมึงดูแล Security ยังไงวะปล่อยให้คนมากระกู เอ้ย แล้วหลังก็มีโดนแฟนเก่าฟ้องอีกนะไปทำลายเขาไปโกงเขาอีก
อืม
แล้วก็มีประเด็นโดนจับใน Dominican Republic อีก
โอ๊ย
คือคดี 6ix9ine นี่แม่งไม่มีหยุดจริงๆ
ใช่
คือสะสมคดีเหมือนสะสมสแตมป์เซเว่นนั่นไงมึง
อืม คือเนี่ย 6ix9ine ชีวิตมันพลิกนะเรียกได้ว่าชีวิตพลิกเลยจากแบบโอ้โฮคนที่แบบเฮ้ยเป็น Gangster cool ๆแต่สุดท้ายแม่งเป็นคนที่กระจอกที่สุดคือไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงไม่ได้สนับสนุน Gangster นะแต่เพื่อนน่ะมันต้องไม่ทิ้งกันเว้ยแล้วคือคนที่มึงไปเรียกว่าเพื่อนมึงไปทรยศเขาทุกคนเลยอะมึงทำให้เพื่อนสมาชิกแล้วกันของ
เพื่อนสมาชิก
เออเพื่อนสมาชิกของมึงทุกคนน่ะอยู่ในคุกหมดแล้วไม่คิดเหรอตอนที่เขาออกมาแล้วชีวิตมึงจะเป็นยังไงมั่ง
คือตอนนี้ก็มีข่าวบอกว่าอยู่หนาวๆร้อนๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆคือมันไม่โดนทั้งหมดหรอกไอ้แก๊งนั้นน่ะมันอาจจะมีเหลือบางตัวบ้างแหละแล้วเดี๋ยวเขามาเอามึงคืนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงอยู่ลำบากเอาพูดจริง
เออแล้วมันไม่ได้แค่ นายเทรมันไม่ได้อยู่แค่นิวยอร์กอย่างที่บอกมันมีสาขา
ใช่ สาขาใหญ่ไง
ใช่
เออ
เดี๋ยวมึงก็โดน
ต้องมี flagship อยู่นะเว้ยเนี่ยอยู่ LA อยู่ไอ้เหี้ยแคลิฟอร์เนียเนี่ยระวัง
ยังไงก็โดน
แต่ใครเห็นต่างได้นะบางคนอาจจะว่าเออก็ดีแล้วมึง
เอาตัวรอด
มา
พ้น
มา
พ้นจากความเป็นแก๊งสเตอร์ก็ออกมาทำเพลงก็ว่ากันไป
ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดเป็นเราโดนเราอาจจะเอาก็ได้แบบติด32 ปีก็เอากูไม่คุ้มเว้ย
เออกูติดปีครึ่ง
เออกูติดปีครึ่งกูโยนให้แม่งซะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยสังคมด้วย
อา
แล้วแต่
แล้วแต่นะครับก็นั่นแหละครับรวยไวไปไวดับไว
ครับ
เหมือนกับไม้ขีดไฟนะครับจุดติดแล้วก็ทิ้งมันไป
แต่ประเด็นมันเหมือนแบบ Lil Pump เหมือนกันนะคล้ายๆกันแนวเพลงอาจจะไม่คล้ายเพราะไอ้นี่โหดกว่าเพลงแม่งโหดกว่าเยอะแต่แบบสันดานอะ
ใช่ อืมสันดานก็โหดกว่า
เออ
แล้วโอว่ามันมีเพลงเยอะกว่าไอ้พัมมีเพลงที่ดังเยอะกว่า
เออเพลงดังเยอะกว่า
นะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็อยากให้เราทำเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยถ้าชอบแนวนี้กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากมาเป็น member ชาวป๊อปคอร์นกันด้วยแล้วก็ขอบคุณ member คนใหม่ล่าสุดเลย Monkey Hater Crow นะครับแล้วก็คุณเล็กไปโตคุณบลูวายคุณอภิสิทธิ์คุณมิสมินิมิมิมิคุณเจชานนท์คุณก้างวาสขาแล้วคุณบูดี้เดตนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย